กลับมาแล้วค่ะ ช่วงนี้เคล็ดลับความสวยอืมเนี่ยมาอะไรอะไรเซอร์ไพรส์อะไร
ใช่ค่ะ เดี๋ยวค่อยเซอร์ไพรส์เพราะว่าเมื่อกี้เราพูดไปถึงการดูแลสุขภาพสำหรับ
ทำไม อ่ะ อ่าฮะ
ทุกช่วงวัย
อ่าแน่นอนแต่ว่า
ถึงแม้ว่าจะพูดไม่จบ
อ่ะแล้วยังไงยังไง
ไม่แต่ว่าอย่างที่พี่สาพูดอะน้องรู้สึกว่าเฮ้ยควรพูดบอกคุณผู้ชมนะ
อืม อ๋อที่เราพูดกันเมื่อกี้ใช่ไหม่คือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสมัยก่อนต้องขอบอกเลยนะคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะอยู่อายุยืนมากบางคนเกือบร้อยปี
ใช ใช
แต่ว่าเฉลี่ยอายุเนี่ยก็อยู่ที่แปดสิบเก้าสิบถึงจะแบบเสียชีวิต
่ เออ อืม
เนาะด้วยโรคชราอะไรก็แล้วแต่แต่ปัจจุบันเนี้ยมลภาวะเอยอะไรเอยหรือว่าสิ่งที่เรากินกันเข้าไปเอยเนี่ยโดยที่ไม่รู้หรือรู้หรือตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยมันลดทอนอายุคุณเหลือแค่หกสิบถึงเจ็ดสิบปีเท่านั้น
นั่นไง
ในปัจจุบันนี้
เห็นไหมคืออายุยืนเป็นร้อยปีอาจจะหาได้ยากแล้วในปัจจุบันเนื่อง่จากว่าการอาหารการกินเมื่อก่อนเนาะ
อืม ใช ค่ะ อยู่ต่างจังหวัดนู่นเลยอะ
เมื่อก่อนหนูอยากกินปลาเหรอทิ่มต้มลงคลองลงคูจับ
เออ เดี๋ยวนี้ล่ะ
มีผักสวนครัว เดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วมลพิษเยอะสารเสริญนู่น
เดี๋ยวนี้เย็นนี้กินอะไรอ่ะ
เออออม
ก็ตามห้าง
เออแม่บ้านถุงพลาสติกอะ
อะไรอย่างเงี้ย
เออแม่แม่บ้านไมโครเวฟอย่างเงี้ยเออ่มันก็ไม่ดีแล้วอะเพราะว่าสารเสริญมันก็เยอะรังสีอีกนะคะอืม
ใช ถูกต้อง เพราะฉะนั้นในช่วงเคล็ดลับความสวยวันนี้นะคะ เราคงอยู่กับหน้าอกค่ะ แต่เป็นการดูแลหน้าอกสำหรับช่วงวัย
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรเนี่ย
อ้าวก็ก่อนหน้านี้เป็นสุขภาพของแต่ละช่วงวัย
เออ
แล้วสุขภาพที่คุณผู้ชมเราไปทำการสำรวจมาแล้ว
จริงอะ
ผู้หญิงส่วนใหญ่จะชอบในเรื่องของการดูแลหน้าอกมากๆ
จริงเหรอ
การมีหน้าอกถือเป็นปมเด่น การไม่มีหน้าอกถือเป็นปมด้อย
เออเออ อ่ะนี่ดิฉันก็มีแล้วนะดิฉันก็มีแล้วเมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้
โดนล้อ หรอ
เมื่อก่อนเนี้ยคือทำแล้วมันเยอะกว่านี้อย่างที่ดิฉันบอกว่าไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็เป็นก๊าซเข้าไปแล้วมันก็ทำให้แฟบลงเนื้อจริงเราอะแฟบลงนี่ขอขอบคุณคุณหมอมากที่ทำให้มันตั้งอยู่
เอออ๋อ อ๋อ เก๋ๆแต่ถามว่า
<laughs> ไม่งั้นหายไปหมดแล้ว
ถามว่ามันมีตั้งอยู่ดับไปไหมคะสิบปีไหมทุกสิบปีไหม
เออ ใช่มันจริงๆ
ความรู้ความรู้นิดนึง
เออเราพูดในทางศัลยกรรมนะของเรานะก็คือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องของวัสดุเนี่ย
เออ ค่ะ
มันก็พัฒนาขึ้นก้าวล้ำขึ้นเทคโนโลยีมากขึ้น
เกินละ เออ
มันก็อาจจะเกินจากสิบแล้วแต่บางคราวนี้มันอยู่ที่การดูแลละแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเธอเออคุณไปอุบิเหตุอย่างล้มอย่างรถชนหนักๆอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเอาออกนะ
ใช่ไหม เออ ล้มก็คือเดินเดินอยู่แล้วก็หัวขมำล้มตึงนมแตกนะคะ
เออ เพราะว่าทำใหญ่ ทำใหญ่ไป <laughs> ทำใหญ่เกินไปบ้าหรือเปล่าบางทีมันมีไงอุบิเหตุแบบเนี้ย
หรอ
มันมีแล้วครั้งนี้เนี่ยมันเกิดบาดแผลข้างในไงมันช้ำมันเลือดมันออกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูอืม
อืม อุ๊ยน้องกลัว น้องกลัวจังเลยอ่ะ
ทำไมอะทำมา
กลัวกลัวล้มตรงนี้ คนล้มแล้วจมูกเป็นช้ำอ่ะ
เออซี่โครงมาแล้วนะแหมหมาแม่ลูกอ่อน <laughs>
เออ คุณแม่ไม่ใช่แต่เขาบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะย้ำเลยว่าเออหลายๆคนที่มีลูกแล้วแล้วก็หน้าอกมันเปลี่ยนไปเนี่ยวันนี้มีข้อมูลจากแพทย์
เออ ค่ะ อืม มันโคล้ย อ๋อเหรอ
ใช่มาเมาให้ฟัง
นี่จากแพทย์เลยเหรอ
จากแพทย์เลยค่ะคุณหมอเนี่ยท่านวิจัยออกมานะคะแล้วก็เป็นสมาคมจากต่างประเทศเขาบอกเลยนะคะว่ามีการศึกษาของมหาวิทยาลัย
เออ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  ค่ะ อืม
Southern California ค่ะระบุเอาไว้ว่า
ค่ะ อืม
ผู้หญิงที่เลี้ยงดูให้นมบุตรหลังอายุ ยี่สิบห้า ปีจะสามารถลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านมได้ด้วย
อ๋อ
และ และ
อืม
แต่มีปัญหาเรื่องหน้าอกหย่อนคล้อย
อ๋อ
การเปลี่ยนแปลงของหน้าอกนะคะซึ่งแบ่งออกเป็นสองแบบค่ะก็คือผู้หญิงตั้งครรภ์
อืม ค่ะ ค่ะ
ฮอร์โมนมันจะกระตุ้นให้หน้าอกใหญ่อยู่แล้วในช่วงตั้งครรภ์
เออเออเออใช่ใช่เพราะว่าอู้ดิฉันใหญ่เกือบเท่าพี่มรกต
ก่อนเหตุจริงเหรอตอนท้องเหรอ
เออ สาม ขอบอกสัดส่วนนิดหนึ่งตอนท้อง
อุ้ยเมาเมาเมาเลยตอนท้อง
ตอนแปดเดือน
อุ้ย
สามแปดสามเก้าสี่สิบ
โอ้โห
โอ้โห
สองแปดสองเก้า
มันแน่นอก <laughs>
ให้ให้อย่างนี้เลยนะ
จริงๆสามแปดสามเก้าสี่สิบจริงๆจนแบบมันใส่เสื้อในไม่ได้อะแล้วเวลานั่งปั๊บมานมกับท้องรวมกันอะ <laughs> น่ากลัวมากเอออะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวไงว่าสรีระของเรามันเปลี่ยนไปหน้าอกห่น้าใจก็เปลี่ยนไปแล้วทำยังไงดีมันจะขึ้นมาใหม่อะไรแบบนี้อืม
โอ้ พวกอืมอ้าว ว่าไงอย่างนี้นะคุยไม่รู้เรื่อง ใช เพราะว่าหลังจากที่คลอดบุตรแล้วถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ดูแลดีตั้งแต่ตอนที่คุณผู้ชมท้องอยู่ไม่ได้ทาคงทาครีม
ค่ะ เออเออเออ
มันจะเล็กลงหนึ่งครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่ะคุณแม่ตอนแรกเหมือนมรกตไม่ใช่หรอ
อันนี้สองครับ
สองครับเลยเหรอ
สองครับ
เล็กลงหนึ่งถึงสองครับนั่นหมายความว่าเหี่ยวแฟบ
อืม บ้าไม่เหี่ยวไม่แฟบ
แล้วยิ่งให้ลูกดูดมันก็ยิ่งหย่อนยาน
ลูกไม่ดูด
เอาเหรอ
เออของดิฉันลูกไม่ดูด
อ้าวกรรม
เออ
ไม่แต่สำหรับบางคนไงเขาบอกเลยว่าฮอร์โมนเพศจะกระตุ้นให้หน้าอกใหญ่นะคะแต่ว่าเนื่องจากที่มันเล็กลงหนึ่งครับเนี่ยต่อมน้ำนมในหน้าอกทำงานแล้วการหดตัวลงตามธรรมชาติและการที่ฮอร์โมนมันตกค่ะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อเขาบอกว่าพอคนฮอร์โมนตกก็เหมือนคนวัยทองอะ
ถูกต้อง
ตตึงๆอยู่พอฮอร์โมนหมดปุ๊บประจำเดือนหมดปุ๊บเหี่ยวฟึบเลย
ใช่ ถูกต้อง
น่ากลัวมากอืม
นะคะเหี่ยวมากเลยแต่ว่าสำหรับใครที่ทำศัลยกรรมเหมือนพี่สาเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็คือบางคนเนี่ยอาจจะไปใส่เป็นก้อนเลย
เออ
อาจจะแบบโอเคแต่เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมันมาแบบพี่สาเคยได้ยินฉีดฟิลเลอร์ที่นมปะ
โอ้ยเคย
มันแบบ
เยอะแยะนี่คุณคุยกับใคร
เออแล้วแล้ว
ดิฉันเจ้าแม่นะ <laughs> เออ
เมื่อวานเนี่ยน้องได้มีการนำเสนอคลิปคลิปหนึ่ง
อ่ะอุ้ย
เป็นการฉีดฟิลเลอร์
เดี๋ยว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 คุณอย่าบอกนะว่าคุณจะเอาแบบคลิปฉีดฟิลเลอร์มาให้คุณแม่ดู
ให้ดูเพราะว่าอะไรรู้ไหม
จริงเหรอ เพราะ
หลายคนอยากใหญ่อยากใหญ่แต่ไม่มีสติบางคนเนี่ยอยากจะไปทำคิดว่าฉีดฟิลเลอร์จิ้มพัวแล้วใหญ่ไม่ต้องไปผ่าตัด
อ๋อตายแล้ว เอออ่ะอ่ะไม่เจ็บไม่เจ็บ
ลดการเจ็บปวดนู่นนี่ไปดูก่อนว่ามันจะลดได้หรือเปล่าการเจ็บปวดนี้วันนี้เอาคลิปเมื่อวานมาให้ดูอีกรอบหนึ่งอยากกระตุ้นอยากกระตุ้น
ถูกถูก อืม ว้ายว้ายว้าย อ่ะอ่ะดูดูอ้ายอย่างนี้เลยว้าย
<laughs> นี่จากอเมริกาค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
กลัวปะ
นี่คือฟิลเลอร์เหรอ
ใช่ คุณแม่ไม่กลัวหรอ
ไม่แล้วเขาคือสโอ๊ยเขาสลบอยู่ใช่ไหมอ่ะ
one hundred millimeter to say.
สลบ
We call it actually a breast
โอ๊ยน่ากลัว
เขาจะ เล่าให้ฟังแบบนี้เลยนะคะ
sculpting because we can take the shape we want uh, because
เฮ้ยพอเหอะ พอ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 
เออ ก็พอแล้วไง
โอ๊ยน่ากลัว
เห็นปะคือเราต้องศึกษาให้ดีนะ
โอ๊ย โอ๊ยขนตาหลุดเลย
คือได้ยินว่าฉีดฟิลเลอร์
โอ๊ยน่ากลัว
คุณแม่นึกว่าไง
ไม่ก็คิดว่าเป็นแค่เข็มแบบเอ
แล้วก็ฉีด
อ
แต่ดูดิเขาว่า
ไม่นั่น
เขาว่า
นั่นคือคุณฉีดฟิลเลอร์หรือคุณแบบว่าลดไขมันจ๊ะ
เขาว่า นี่ต่างประเทศ นี่คือคุณหมอต่างประเทศที่มีความเชี่ยวชาญสูง
โอ๊ยน่ากลัวมากอะ
แล้วนี่คือวิวัฒนาการใหม่ล่าสุดของเขา
โอ๊ยน่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวสำหรับเราเราเป็นคนดูไง แต่ถามว่าวันที่คุณตัดสินใจจะไปทำให้มันใหญ่ขึ้นน่ะ แล้วคุณเดินไปให้หมอทำแล้วคุณบอกว่าวางยาสลบเลย คุณสลบอยู่คุณไม่เห็นภาพนี้หรอกค่ะ แต่คุณก็ตื่นมาด้วยความเจ็บช้ำระบม
โอ้โห
อุ๊ยทำไม หรือว่าหน้าอกคัดวะ หรือว่าอะไร
เออเออเออมันไม่คัดไหมถ้าคิดอย่างนั้นก็เกินไปละ
นึกออกปะ ใช่เอางี้ละกันบางคนพร้อม
เออ
มีเงิน แพตตี้ไม่ว่าค่ะทำเลยพี่สาเท่าไหร่คะ
อืมอืม ฮะแสนกว่าบาท
ก็แค่นี้เอง แต่ถ้าคนไม่มีเงินและคิดว่าไม่พร้อมสำหรับการเจ็บปวด
อืม
แต่ถ้าบางคนบอกว่ามีเงินหลักหมื่นประมาณสักสองหมื่นอยากไปทำอยากไปทำกับคุณหมอที่เราอาจจะไม่ศึกษามาหรือไม่เชี่ยวชาญพอ
อืม โอ้ยอย่านะอย่านะ
ดูดีๆนะ ถ้าพลาดทิ่มไปแล้วยังไง
อย่า ทิมไปเจอโอ้โห
เข้าเส้นเลือดปะ
ปดหมด
ช็อกไปโดยไม่รู้เรื่องเพราะว่าสลบอยู่ด้วย
หมดกันหมด หมดชีวิตเลยอ่ะ
อืมถูก
อืมน่ากลัวมาก
ต้องเชี่ยวชาญอย่างมากนะคะ การจับแล้วคลำแล้วจิ้ม แล้วจับแล้วจิ้มเนี่ย
อืม คือคุณเข้าใจไหมว่าเงินแสนกับเงินหมื่นเนี่ยคือชีวิตเราอะ
ช็อกปะ
คือช็อกอยู่ <laughs> เงินเงินแสนกับเงินหมื่นอะคือเราเราต้องบอกว่าคือเราโชคดีที่เราเราคิดว่าเออเราอะเข้าทำในโรงพยาบาล
เออ ใช
เข้าใจ่ป่ะแต่ว่าถามสาวว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้เป็นดาราเลยอยากจะทำหน้าอกเนี่ยถ้าเกิดเป็นไปได้ถ้ามีเงินก็ไม่เดินเข้าร้านที่ถูก
ถูกต้องคุณแม่ นี่ไงถึงได้เลือกโรงพยาบาลที่ทำอย่างนี้เลยไงเป็นโรงพยาบาลเลย
อืม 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 เพราะว่าไม่เอาอะเพราะอีกอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะผ่าตัดเนี่ยเขามีให้เซ็นใบด้วยแต่บางที่ไม่มีนะจ๊ะเขาไม่ได้มารับประกันชีวิตคุณนะเออ
ถูก อืม ถูกถึงได้ดัดฟันหลักแสนไง
เออ
ถึงได้ทำจมูกหลักแบบเกือบเกินครึ่งแสนไง
โอ้โหคุณอย่าบอกเรื่องดัดฟันเลยดิฉันน่ะเยอะ
จริงๆ ใช่ไหม
สองรอบด้วยกัน
นั่นไงแต่วันนี้คุณผู้ชมอย่างที่แพตตี้บอก
หมด หมดไปเยอะ อืม
เรายังอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าพี่อ้วนเขาการันตีว่าใหญ่ขึ้นเพิ่มไซส์คุณแม่ที่เคยท้องแล้วคับมันเล็กลงไปหนึ่งคับคุณกลับขึ้นมาเป็นคนเดิมได้กับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ โอ้
บี บี Return ค่ะ
จริงเหรอ
Return บี บี Powder และบี
อ่ะ
บี Cream
<laughs> นี่ขอบอกก่อนว่าคุณแม่บางบางท่านเนี่ยก็คือโอเคใหญ่พอใหญ่เสร็จลูกดูดนมปั๊บนะกินนมปั๊บเนี่ยมันมีการตก
อืม อืม ค่ะ
มันมีการถ่วงลงมาบางคนนี่ถึงเอวเลยนะ
อืม ใช่
อย่างนี้มันโกยขึ้นมาได้เหรอ
คุณจะต้องเน้นวินัยในตัวเองเป็นหลักนะครีมอะถ้าซื้อไปเฉยๆเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้หรอก
อืมอืมอืม ค่ะ
แต่ถ้าครีมซื้อไปแล้วคุณนวดมีวินัยในการใช้ แล้วก็รับประทานตามที่เราบอกเนี่ยนะคะ
อืม อืม
มันกลับขึ้นมาได้ค่ะ
ไม่แบบ
แต่ต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่น
เวลาเท่าไหร่ล่ะ
เวลาเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยพี่อ้วนบอกเลยว่าภายในสามอาทิตย์เนี่ยคุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วหนึ่งหน้าอกคัด
อืม เดี๋ยวนะสามอาทิตย์เองเหรอ
สามอาทิตย์คัด
คือคือนวดด้วยทานด้วย
ใช่
เหรอ
คัดตึงแล้วใหญ่ขึ้นใหญ่แน่นอนแพตตี้ confirm ว่าใหญ่
อืม อืมอืมอืม ไม่พี่อ้วนเขาก็โชว์ให้ดูตลอดเลยนะ
ก็เขากินแล้วทาพี่สาวรู้ป่ะว่างๆอ่ะหนูเคยเห็นอ่ะก่อนเข้ารายการอ่ะอยู่ดีๆกินแล้วกินแล้วเดี๋ยวทาอีกแล้วนวดอีกแล้วเป็นไรอ่ะคุณแม่ทำอะไรอ่ะจะมาควักนมให้คนดูเป็นอะไรอ่ะ
ว่ามี อืม เออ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  เออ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 นวดอยู่
นางก็ควักนวดใหญ่ตึงแน่นแล้ว
อ๋อเหรอ
ลูกก็ลองเองใช่ปะปี๊ดปี๊ดที่บริเวณเต้านมเลยอ่ะ
อ๋อเหรอจริงป่ะคือมันปี๊ดขึ้นมาเลยเหรอ
ใช่ ใช่
เออเลิศเนาะ
จริงๆแล้วย้ำเลยคุณผู้ชมคะว่าสำหรับ
เออ
บี บี Powder ตัวนี้เนี่ยทำไมมันถึงใหญ่ขึ้นได้ก็เมื่อกี้เราบอกว่ายังไงตอนคนท้องนี่มีฮอร์โมนเต็มที่พรั่งพรูมันก็เลยตึงแน่นสวย
อืม ค่ะ ใช่ เอออืม
แต่เมื่อฮอร์โมนตก
ค่ะ
คุณจะต้องเติมด้วยฮอร์โมนแต่ไม่ใช่ฮอร์โมนสังเคราะห์ตัวนี้เป็นฮอร์โมนที่เป็นสกัดจากธรรมชาติล้วนๆ
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋ออย่างนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องแบบมานั่งแบบเอ้ยเป็นอันตรายหรือเปล่านู่นนี่นั่นเลยเออ
ใช่ เพราะบางทีกินมากไปก็ไม่ดีนะฮอร์โมนอะ
เออใช
แต่อันนี้มันเป็นฮอร์โมนตามธรรมชาติไง
่
ซึ่งสามารถทานได้
อืม
และพอไปกระตุ้นฮอร์โมนเอสโตรเจนให้มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วเนี่ย
อืม
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าหน้าอกเนี่ยนะคะ ที่เคยหย่อนเนี่ย มันจะตึงได้ชัด และบอกเลยว่าคุณจะรู้สึกคัดในอาทิตย์แรกที่กินเลย
เออเลิศ
ย้ำ
ค่ะ
เพราะว่าแพตตี้เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ถึงกล้าพูดเต็มปากเพราะว่าอยู่กับพี่อ้วนมานานมากไม่มีทางที่รีเทิร์นจะโกหกเพราะไม่อย่างนั้นแม่แม่อ้วนเขาไม่ได้ฟลุกนะเขาอยู่มายี่สิบ
อืมอืม ค่ะ นะ ใช่
กว่าปี
อืม แล้วก็โอ้โหผลิตภัณฑ์เขานี่ต้องขอบอกเลยว่าแบบกระจายไปทั่วตลาดเลยอืม
คือประเด็นอะมันเป็นระบบแบบ bio bio คือธรรมชาติไงแล้วก็ระบบเขาเนี่ยแม่อ้วนเขาจะคิดค้นเทคโนโลยีที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ
สารสกัดที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากธรรมชาติอะ
เออ เลิศเลิศงั้นถาม
แล้วนำเข้าด้วย
งั้นถามต่ออีกหน่อย การนวดเนี่ย นวดบ่อยไหม บ่อยครั้งไหมหนึ่งวันภายในหนึ่งวัน
เอาอย่างนี้ สำหรับคนที่ไม่หย่อนยานมากอะอยากจะให้ใหญ่เฉยๆ
อ่ะอ่ะ อ่ะแบบพี่อย่างเงี้ยอ่ะ
อ่ะอ่ะอยากจะใหญ่อ่ะสำหรับคนทำทำศัลยกรรมก็ใช้ได้นะจะให้นิ่มจะให้อะไรอย่างเงี้ยได้
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อืมอืมอืม
ก็คือหนึ่งวันเนี่ยหนึ่งครั้งพอ
ค่ะ
หนึ่งครั้งพอ
อ่ะครั้งเดียวพอตอนไหนล่ะ
ครั้งเดียวพอตอนเช้าหรือก่อนนอนก็ได้
เลือกเอา
เลือกเอาแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะกระตุ้นให้มันเร็วผลเร็วมากขึ้น
อืม
ให้ผิวลายแตกบริเวณหน้าอกเนี่ยมันหายไปเร็วๆเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เช้า ฮะ
ผิวแตกลายได้ด้วยเหรอ
โอ้โห หายเลยการันตี
โอ้โหจริงป่ะตอนนี้นี่พี่จะออกเขมรอยู่แล้วตอนเนี้ย
ฮะไหนดู
<laughs> อ้าวจริงๆ
หายเลยจริงๆคือสามอาทิตย์นี่จางแบบจางชัดเจนเลยอะ
เออ อืม
จางแบบถ่ายรูป before after เลยอะ
จริงป่ะ
นี่เรื่องจริงนะพี่ขวัญเอ้ยพี่ขวัญว่ะพี่สาแล้วน้องบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนวดแค่สามนาทีต่อครั้ง
เออ <laughs> เออเลิศเลิศเลิศ ค่ะ แค่นั้น
น้อยมาก
แล้วก็กินบีบีนะ
ถูก
กินบีบีเข้าไปด้วย
ถ้าอยากเร็วก็เช้าเย็นจบแต่ว่าอันนี้กินซองเดียวพอ
อ่ะ จบเลย เออนะคะต่อวัน
ชุดละชุดละ
ชุดละบอกมา
ห้าพันบาทปกติอะ
บ้า
ห้าพันนั้นเนี่ยคู่เนี่ย
มันแพงอ่ะ
ห้าพันนะหรอ
แพง
สำหรับพี่ใช่ไหมเงินเดือนน้อยหรอ
เออสำหรับพี่อ๋อไม่ใช่ก็จะจะได้แบบถ้าราคาถูกจะได้ซื้อหลายชุดไงเออ
เอาอย่างนี้นะคะวันนี้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้าสาม
ค่ะ
ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ แปด หก เจ็ด สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง สาม ทุกๆวันย้ำโปรโมชั่นนี้ค่ะ ห้าพันบาทเราไม่ได้ขายนะคะแต่คู่นี้เหลือเพียง
ค่ะ เอาเหรอ
สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
อุ้ยตายแล้วสอง
สามพันห้าร้อย
เดี๋ยวนะสองชุดก็เจ็ดพันอุ้ยโอเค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 
โอเคปะ โอเคมาก
เออดิฉันก็ซื้ออย่างนี้ไปเลยดีกว่านะคะ
ซื้อไปเลยสองชุด จัดจัดไปเต็มๆแล้วทาไปเลยกระปุกแล้วไม่ใช่เอากระปุกไปทานะ
ใช่
เอาครีมออกมาด้วย
<laughs> โอ้
ซื้อเอากระปุกไปกดเป็น
ทา นี่ ทาสองกระปุกอยู่อย่างนี้เออ
เอาเอากระปุกกดใหญ่พี่แพทไม่เห็นขึ้นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ควักครีมด้วยนะคะ อืมนะบีบี
<laughs> ก็ซื้อเกิน
บีบีครีมและ บี บี powder จาก Return ค่ะสามพันห้าร้อย
ค่ะ
บาทเท่านั้นหนึ่งคู่
นะคะศูนย์เก้าหนึ่งสามศูนย์หนึ่งห้าสามศูนย์หนึ่ง
เฮ้ย
ศูนย์แปดหกเจ็ดสองสองสี่แปดหนึ่งสามรีบโทรค่ะ
อะไรอะหมดเวลาเหรอ
หมดเวลาแล้วสิ
อ่ะนั้นเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเบรกหน้าดีกว่า
อะไร
คือจริงๆแล้วอ่ะมันมีเรื่องของอะไรบางอย่างอ่ะ
ทำไม อะไรอีกแล้วว่าเธอก็อะไรบางอย่างตลอดเซอร์ไพรส์ตลอดเลยวันเนี้ย
เอาก็นั้นก็เบรกของเราได้เดี๋ยวช่วงหน้าว่ากัน
เอาเหรอจริงป่ะ
โทรเยอะๆเร็วๆสามพันห้านะ
เออ นี่นี่อยากอยากได้อะอยากได้อะเอออยากได้ว่ะ
ได้ข่าวว่าของจะหมดเร็วๆเอาเลยชงกิน